โจทย์ภาษาอังกฤษแบบนี้เจอปุ๊บตอบปั๊บ จะเป็นยังไงเดี๋ยว Kru HernFa พาไปดูกันครับสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ กวาดสายตาก็จะเจอ keyword เลยคือคำว่า before ครับ แล้วเราก็สังเกตต่อนะว่าหลังคำว่า before เนี่ยมีประโยคซึ่งตามมาด้วย verb ช่องที่ 2 ครับผม ซึ่งอันนี้นะครับเป็นเรื่องของ tense คู่ระหว่าง past simple และ past perfect โดยใช้คำว่า before มาเชื่อมนั่นเองครับ ให้เราทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า before เนี่ยแปลว่าก่อนที่จะใช่ไหมครับผมดังนั้นเนี่ยคำว่า before นะครับต้องตามด้วยเหตุการณ์ในอดีตที่จบทีหลัง เราจะใช้เป็น tense past simple ก็คือ subject ตามด้วย verb ช่องที่ 2 ครับ ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นก่อนและจบก่อน เราจะใช้เป็น past perfect ก็คือ subject ตามด้วย had บวก verb ช่องที่ 3 นะครับผม ลองนึกภาพดูนะที่เราบอกว่า เราเนี่ยตื่นนอนก่อนที่จะไปแปรงฟัน เห็นไหมครับ Kru HernFa นะครับก็มีสูตรของ Kru HernFa ให้ทุกคนเนี่ยไปจำง่ายๆเลยนะว่า ถ้าเจอคำว่า before เนี่ยแล้วมันต้องตามด้วย verb ไหน tense ไหนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปท่องกันดีกว่าครับ before บวก verb two ส่วนข้างๆใช้ had verb 3 ไป before บวก verb two ส่วนข้างๆใช้ had verb 3 หรือจะท่องแบบไทยๆก็ได้นะครับ before บวก verb 2 ส่วนข้างๆใช้ had verb 3 จำไว้แค่นี้เลยครับว่าถ้าเจอ before นะแล้วข้างๆเนี่ยมันต้องใช้เป็น verb ช่องที่ 2 ใช่ไหมส่วนอีกประโยคนึงเนี่ยจะอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังก็ได้นะ ต้องใช้เป็น had บวก verb ช่อง 3 ครับ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เสร็จก่อนจบไปก่อนในอดีตดังนั้นนะครับกลับมาดูที่โจทย์ข้อที่ 1 กันเลย เราเห็นแล้วว่ามี before อีกตรงนี้แล้วตรงนี้นะครับเขาก็เป็น verb ช่องที่ 2 ใช่ไหมดังนั้นเราท่องเลยครับ before บวก verb two ส่วนข้างๆใช้ had verb 3 จ้า ตรงกับตัวเลือกข้อไหนครับกวาดสายตาดูเลยก็คือข้อ C cat ครับ had finished นะครับ จะได้ประโยคเต็มๆว่า We had finished dinner before our friends call us to invite us out. ไปกันต่อที่โจทย์ข้อที่ 2 นะครับ กวาดสายตาก็เจอ keyword เลยคำว่า before ครับ แล้วเราก็เห็นว่าหลัง before เนี่ยมันใช้คำว่า arrive เป็น verb ช่องที่ 2 ดังนั้นมาท่องกันเลยครับ before บวก verb two ส่วนข้างๆใช้ had verb 3 จ้า ดังนั้นไปดูตัวเลือกกันเลยครับ ตัวเลือกไหนดีครับคำตอบก็คือ D dog ครับ Before the guests arrived, they had checked all the decorations. และสำหรับโจทย์ข้อที่ 3 นะครับผมขออนุญาตฝากไว้เป็นการบ้าน ให้ทุกคนเข้ามาตอบในช่องคอมเมนต์นี้หน่อยนะว่าควรจะตอบว่าอะไรดีนะครับ อย่าลืมท่องสูตร Kru HernFa นะ แล้วเดี๋ยวจะมาเฉลยให้ครับ และถ้าใครนะครับชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Kru HernFa Oh My English เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ bye.